สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ย่านกะดีจีนนะครับพาทุกท่านมาพบกับงานปรับปรุงภูมิทัศน์ในบริเวณนี้ครับ ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่ามีความคืบหน้าไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณริมน้ำนะ ที่ตอนนี้ก็มีการติดตั้งราวกันตกยาวตลอดแนวนะครับ ส่วนบริเวณด้านนอกนะครับ ตอนนี้ก็มีการติดตั้งรั้วกั้นระหว่างทางเท้าแล้วเช่นกัน ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานพุทธครับกำลังจะเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เพื่อไปฝั่งธนบุรี ไปที่ชุมชนกะดีจีน บนสะพานพุทธตอนนี้ทางเดินก็อาจจะยังไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขากำลังมีงาน เขาชื่องานว่าวิจิตรเจ้าพระยา เป็นการแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการ เพื่อฟื้นคืนชีวิตชีวาแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา และส่งเสริมการท่องเที่ยว และเป็นการแสดงเพื่อต้อนรับผู้นำเอเปกที่จะมาชมนะครับในคืนไฮไลท์วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะมาชมนะครับ ก็มาได้นะ เพราะว่างานจะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 27 พฤศจิกาครับ โดยจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ 6 จุด ซึ่งบริเวณสะพานพุทธแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ในส่วนของเวลาในการแสดงแสงสีเสียงนะครับ จะอยู่ที่เวลา 19:15 น.ก็คือรอบแรกนะ รอบที่ 2 จะอยู่ที่ 19:45 น.รอบที่ 3 จะอยู่ที่ 20:15 น.และรอบที่ 4 นะครับจะอยู่ที่เวลา 20:45 น.รอบที่ 5 นะครับจะอยู่ที่เวลา 21:15 น.และรอบสุดท้ายครับจะอยู่ที่เวลา 21:45 น.แต่ละรอบที่แสดงแสงสีเสียงในบริเวณนี้นะครับก็จะมีระยะเวลาห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ใครสะดวกก็มาชมกันได้นะครับ ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนเลยครับ ตอนนี้ผมเดินข้ามมาถึงบริเวณฝั่งธนบุรีนะครับ ทางด้านล่างนะครับก็คือถนนพญาไม้ ส่วนบริเวณฝั่งขวามือนะครับที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือส่วนที่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ไปแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการปูพื้นไปแล้วนะครับ และก็มีการติดตั้งรั้วอยู่บริเวณขอบทางเท้าและเช่นกันครับ เดี๋ยวผมข้ามไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ ความสูงของรั้วก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมยืนดูก็สูงไม่ถึงหัวเข่าครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นการแบ่งแยกโซนกันอย่างชัดเจนเลยนะ ระหว่างบนทางเท้ากับบริเวณถนนทางด้านล่าง เดี๋ยวเราเดินมาชมบรรยากาศบริเวณทางเดินริมน้ำกันดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเดินไปบริเวณนี้ก็มีการปูทางเท้านะ ถ้าเราตรงเข้าไปทางด้านในก็จะพบกับสำนักเทศกิจอยู่บริเวณด้านในครับ บริเวณนี้ก็มีการติดตั้งไฟส่องสว่างนี่เรียกได้ว่ายาวตลอดแนวทางนะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างก็มีรางระบายน้ำแล้วเช่นกันครับ ในส่วนของการดำเนินโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ย่านกะดีจีนนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการนำร่องภายใต้ผังแม่บท เพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านกะดีจีนถึงคลองสาน เพื่อปรับปรุงนะครับทางเดินริมน้ำบริเวณย่านกะดีจีน ประกอบไปด้วยทางเดินริมน้ำรวมไปถึงทางเดินบริเวณใต้สะพานพระปกเกล้าบริเวณด้านนอกที่เราผ่านเข้ามาด้วยครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับในบริเวณนี้ก็มีทางเดินริมน้ำทางปั่นจักรยานอยู่แล้วนะ จะอยู่บริเวณจุดเดิมเนี่ยแหละครับ แต่ว่าจะมีความกว้างไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ในส่วนของทางเดินริมน้ำทางปั่นจักรยานอันใหม่นะครับที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างก็ถือว่ามีความกว้างกว่าเดิมมากนะครับ แล้วก็ดูเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะ เดี๋ยวผมเดินไปถ่ายบรรยากาศบริเวณด้านบนให้ชมครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ตลอดแนวสายตาตอนนี้ก็มีการติดตั้งราวกันตกยาวตลอดแนวนะครับ ด้านขวามือในบริเวณนี้จะมีเป็นทางลาดอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าใครมีจักรยานก็สามารถนำมาได้ครับ บริเวณนี้เขาเขียนว่าห้ามเข้า ยังไงผมก็จะไม่เข้าไปนะครับ จะถ่ายแค่บริเวณด้านนอกนะ ทางด้านในเท่าที่เห็นก็จะมีแต่พวกวัสดุก่อสร้างอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ สีของราวกันตกในบริเวณนี้นะ กับบริเวณรั้วทางด้านนอกก็เป็นสีเดียวกันเลยนะครับ เป็นสีน้ำตาลโทนเดียวกันเลย บริเวณฝั่งซ้ายมือก็มีการติดตั้งไฟส่องสว่างแล้วเช่นกันครับ ลักษณะของไฟส่องสว่างก็จะเหมือนกับบริเวณทางด้านนอกกันนะครับ มองตรงไปบริเวณด้านหน้าก็จะเห็นกับพระปรางของวัดอรุณครับ ส่วนบริเวณฝั่งขวามือนะครับก็จะเห็นกับท่าเรือราชินี ฝั่งตรงข้ามจุดนี้ก็คือปากคลองตลาดครับ จะอยู่ตรงข้ามกับผมเลยนะครับ แต่ว่าผมจะอยู่ฝั่งธนบุรี ส่วนปากคลองตลาดจะอยู่ฝั่งพระนครครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจุดนี้เสร็จเมื่อไหร่นะครับ ผมว่าพวกสายปั่นจักรยาน สายถ่ายรูป สายออกกำลังกายก็ต้องชอบจุดนี้แน่นอนนะ เพราะว่าเป็นทางเดินริมน้ำแล้วก็มีวิวที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับ จุดนี้ที่ผมไม่ได้เดินเข้าไปต่อนะครับ เพราะว่าเขาเขียนว่าห้ามเข้าอยู่บริเวณด้านหน้านะ ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปบริเวณด้านในนะครับ ไว้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปเดินชมแบบยาวๆพร้อมกันเลยครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับที่เขาบอกอยู่ในบริเวณด้านหน้านะเขาได้บอกว่าประกาศทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักการผังเมืองและพัฒนาเมืองดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ย่านกะดีจีน จึงขอปิดการใช้งานบริเวณทางเดินริมแม่น้ำจากบริเวณใต้สะพานพุทธถึงบริเวณท่าเรือวัดกัลยาณมิตรเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 1 กันยายน 2565 ซึ่งตอนนี้ก็เลยกำหนดแล้วนะครับที่เขาบอกไว้ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีกำหนดเสร็จอย่างเป็นทางการวันที่เท่าไหร่ แต่ยังไงก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าให้ชมเป็นระยะระยะแน่นอนครับ รอชมทาง Q LIKE ได้เลยนะ ระหว่างที่ผมกำลังจะเดินข้ามสะพานพุทธนะครับไปฝั่งพระนครนะ ตอนนี้เขาก็เริ่มมีการเปิดไฟมากนะครับอยู่บริเวณด้านบน แต่ว่าก็ยังไม่มืดนะ เราก็เลยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆบริเวณด้านบนให้ชมครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาบนสะพานพุทธแล้วครับ ตอนนี้เขาก็มีการเปิดไฟแล้วนะครับ ทั้งบริเวณด้านล่างและก็บริเวณด้านบน แต่ว่าตอนที่ผมมาถ่ายก็ประมาณ5โมงเย็นได้ครับ แต่ว่าการโชว์แสงสีเสียงก็จะเริ่มประมาณทุ่ม 15นะ ก็ต้องรออีกนานพอสมควรครับ ผมเองก็เลยไม่ได้อยู่ถ่ายนะตอนนั้น แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะมาชมการแสดงแสงสีเสียงก็มาได้นะครับ เพราะว่าจะมีการแสดงถึงวันที่ 27 พฤศจิกาปีนี้เลยครับ โดยการแสดงแสงสีเสียงนะครับ ก็จะมีหลากหลายเวลาให้เราเลือกชมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเวลา 19:15 น. 19:45 น. 20:15 น. 20:45 น. 21:15 น.และรอบสุดท้ายนะครับ 21:45 น.ใครสะดวกเวลาไหนก็มาเวลานั้นได้เลยครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้ครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ